ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ ชูบ ได้ของแล้วนะคะ กบสั่งเสื้อมาจาก Macy's นะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วกบก็จะมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ กบสั่ง ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเพื่อนๆทำไมถึงมี <coughs> ขออภัยค่ะทำไมถึงมีปัญหานะคะ มาบอกเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่กบ มีปัญหาในเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องสั่งปกติกบสั่งของออนไลน์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรก็ตามนะคะ ทุกครั้งนะคะ กบไม่เคยมีปัญหาแต่ครั้งนี้นะคะ มีปัญหานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวกบจะมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ มาแกะถุงกันด้วยเลยด้วยกันเลยนะคะ สั่งของมาสองถุงนะคะ กบจะขออนุญาตพูดไปด้วย แล้วก็แกะให้เพื่อนๆชมไปด้วยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่มันเกิดมีปัญหานะคะ แล้วก็ก็อยากจะเป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆด้วย เผื่อแชร์ให้เพื่อนๆฟัง หรือว่าอาจจะอาจจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่นี่อะไรแบบนี้นะคะ กบก็จะขอเล่าไปด้วย แล้วก็แกะถุงไปด้วยนะคะ กบได้ทำการสั่งของนะคะ ไปเมื่ออ่า ก็นานนานนานพอสมควรนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวกบขอเล่าก่อนนิดนึงก็ได้ กบได้ทำการสั่งของไปนานพอสมควรนะคะ เมื่อถึงเวลาของมาส่งนะคะ เขาก็จะมีอีเมลมาบอกพวกเรานะคะว่าของคุณอะมาถึงแล้วนะคะ ทีนี้ กบเนี่ยเป็นคนไม่ได้ทำงานนะคะ กบอยู่บ้าน <laughs> เป็นคนไม่ได้ทำงาน กบอะไม่ได้ทำงานนะคะ กบอยู่บ้านตลอดเวลานะคะ ก็คือ อยู่บ้านยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ คือทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยเขา drop ของนะคะเขาเอาของอะมาไว้หน้าหน้าประตูบ้านคุณแล้วฉันเอาของมาไว้หน้าประตูบ้านคุณแล้ว อ่า อะไรแบบนี้แล้วทีนี้เราก็เช็คมันก็ไม่ได้เปิดประตูไปก็ไม่มีของนะคะเพื่อนๆจ๋าเปิดประตูไปก็ไม่มีของทีนี้กบก็บอกสามีกบนะคะ ว่าที่รักมันไม่มีมันไม่มีของนะ อะไรแบบนี้ทีนี้ พอสามีกบเลิกงานกลับบ้านนะคะ ทีนี้ทาง อีเมลเขาก็ส่งข้อความไปหาหาสามีของกบว่าของมาถึงแล้วนะเขาเอาเอาไว้อ้าวแต่มันไม่มีของทีนี้สามีก็เอ๊ะมีอะไรเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นครั้งแรกของเรานะคะ จะบอกว่า กบขออนุญาตพูดก่อนนะคะ จะบอกว่า เราไม่เราไม่เราไม่ขี้ตู่ใครนะคะ เพราะว่าแต่เพื่อนบ้านของเราเนี่ยดีมากนะคะ เราจะไม่ขี้ตู่ว่าใครมีคน เพราะว่าห้องของเราเนี่ยมันมีแค่สองฝั่งก็คือฝั่งฝั่งตรงข้ามห้องกบแล้วก็ฝั่งกบนะคะ บันไดมันขึ้นมาได้แค่สองห้องก็คือห้องกบห้องเพื่อนบ้านนะคะ แล้วอย่างเพื่อนบ้านเขาก็เป็นคนนิสัยดีนะคะ เราออเดอร์ของมาตลอดแล้วก็ไม่เคยหายเลยนะคะ เราออเดอร์กบเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ากบเนี่ยสั่งของออนไลน์บ่อยมากนะคะ แล้วก็ของก็ไม่หาย ทีนี้เสร็จสามีก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยโทรไปหาเขา ทีนี้พออีกวันหนึ่งถัดไปนะคะ สามีกบก็ได้ทำการโทรศัพท์นะคะ เข้าไปใน อ่าเนี่ยค่ะ Macy's นี่แหละค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ ทีนี้เสร็จปุ๊บ ก็บอกรายละเอียดเขาว่า เนี่ยเราไม่เคยเราอ่าเราไม่ได้ของนะอะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มีของมาอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ทางพนักงานผู้หญิงก็รับสายเขาก็อ๋อโอเคเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะติดต่อกับบริษัทส่งของนะคะเขาจะติดต่อกับบริษัทส่งของว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทีนี้เราก็อ๋อโอเค ทีนี้สามีบอกว่า ทีนี้สามีเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าจะมาส่งของมันจะหายอีกหรือเปล่า ก็เลยบอกว่าอ่าสามารถไปส่งที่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  Macy's ได้ไหมเดี๋ยวเราจะไปเอาเองก็บอกว่าไม่ได้อะไรแบบเนี้ย ทีนี้พอสามีก็บอกว่าโอเคไม่ได้ไม่เป็นไรก็ส่งปกติ ทีนี้เขาก็ทีนี้อีกวันหนึ่งนะคะคือคือโทรตอนกลางคืนรุ่งเช้านะคะเขาก็มีการโทรกลับมานะคะ โทรกลับมาติดต่อเรานะคะว่าโอเคเขา sorry นะอะไรแบบนี้นะคะ เขาอาจจะเกิดข้อผิดพลาดหรืออะไรสักอย่างอะไรแบบนี้นะคะเขาก็จะส่งของมาให้ใหม่นะคะ ส่งของมาให้มาให้ใหม่ก็คือวันนี้นะคะ ก็คือส่งของมาให้ใหม่วันนี้ ทีนี้กบก็อยู่บ้านทั้งวันอีกเหมือนกันนะคะ ทีนี้สามีก็บอกว่าโอเคที่รักถ้า ถ้าคืนนี้น่ะเขาก็คือเขาจะทำงานจนถึงสามทุ่มนะคะ คนส่งของนะคะเขาเขาจะทำงานจนถึงสามทุ่มแต่ถ้าหลังสามทุ่มของวันนี้ถ้าไม่ได้ของนะคะ เดี๋ยวสามีก็บอกว่าก็จะโทรไปใหม่ทีพอดีก็คือได้รับของนะคะ ก็คือมันเป็นครั้งแรกของกบนะคะเพื่อนๆจ๋าที่ของมันไม่ถึงอ่ะ ก็คือเขาบอกว่าของถึงแล้วแต่มันแต่กบไม่ไม่ได้ของอะไรแบบนี้กบก็ตกใจอ่ะ เหมือนกับเราคิดว่าเราเขาจะคิดว่าเราขี้โกงเขาไหมอ่ะเขาจะคิดว่าเราแบบ ขี้โกงเขาหรือเปล่าว่าได้ของแต่โกหกว่าไม่ได้ของอะไรแบบนี้ไงคะกบก็กลัว เพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกของกบไงคะที่แบบว่าเออมันมีแบบนี้ด้วยเหรออะไรแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆโอเค มาดูกัน กบก็สั่งมา เนี่ยค่ะ ถุงแรกนะคะ ก็สั่งเสื้อแขนยาวนะคะ เอาจริงๆกบก็ จะสั่งพอดีแล้วกบจะโชว์รูปให้ดูนะคะ คือตอนที่กบสั่งน่ะ มันลดมันลดนะคะเพื่อนๆจ๋า จากเท่าไหร่ไม่รู้เหลือสิบเก้าเหรียญนะคะ ทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายนะคะ กบก็ได้ทำการกดสั่งเลยนะคะ เพราะว่ามันลดนะคะ กบก็กดสั่งเลย เพื่อนๆรู้ไหมผ่านมาอาทิตย์หนึ่งนะคะ จากของผู้หญิงนะ สิบเก้าเหรียญนะ มันขึ้นเป็นสามสิบกว่านะคะ ของผู้ชายก็เหมือนกันคือจากตัวละสิบเก้าเหรียญมันขึ้นเป็นสามสิบกว่ากบก็ดีใจที่กบบอกสามีว่ากดสั่งเลยอะไรแบบนี้ ก็จะเป็นเสื้อนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เป็นเสื้อ อันนี้อันนี้ของผู้หญิงนะคะไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ แขนยาวของผู้หญิง นี่ค่ะ อันนี้ของของกบนะคะ คือจริงๆ ปีนี้ปีนี้ไม่ไม่ต้องซื้อของขวัญแล้วนะคะ เพราะว่ากบก็ได้กระเป๋ากุชชี่ไปเพื่อนๆก็เห็นเนาะ ทีนี้ก็กบก็เลยบอกว่าโอเค งั้นเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ต้องการอะไร เรางั้นก็กบก็กบกับสามีก็เลยคุยกันว่าโอเค งั้นก็สั่งเสื้อมาเป็นของขวัญคริสต์มาสของเราก็แล้วกัน ถือว่าเป็นของขวัญคริสต์มาสอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ของสามีนะ <laughs> มันแบบมันเป็น story นะกบก็แบบตกใจเพื่อนๆจ๋าแบบ คือแบบเครียดมาหลายวันเลยนะ ถึงแม้ว่าจะมันจะราคาไม่แพงนะ แต่แบบว่ากบกลัวคิดว่าเขาคิดว่าเราโกหกเขาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ว่าแบบว่าของมันได้ แต่ว่าของมันไม่ได้อะไรแบบเนี้ย คือประมาณว่าเขากบกลัวว่าเขาจะคิดว่าเราโกหกอ่ะ คือมันกบก็ไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ไงคะ ทีนี้กบก็กลัว แบบกบก็กลัวแบบกลัวจริงๆนะ อันนี้ก็เป็นของผู้ชายนะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นของผู้ชาย เหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋า สวยเหมือนกันเลย เห็นไหมเพื่อนๆจ๋าเห็นไหม ฝั่งนี้ก็จะเป็นของผู้หญิงนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของผู้ผู้ชาย กบก็เลยแบบว่าบอกบอกสามีว่ากบจริง ๆ กบอ่ะ กบเคยไป outlet จำได้ไหมคะ กบที่กบไปซื้อรองเท้าให้สามีนะคะเพื่อนๆ แล้วกบเห็นเสื้อนะคะ เห็นเสื้อเสื้อแบบเสื้อตัวนี้นะคะ แต่เป็นสีดำนะ แล้วลดราคา ลดราคาเท่านี้เลยนะคะ แต่ทีนี้เสร็จปุ๊บพอกบไปอีกครั้งหนึ่งมันหายไปนะคะ มันมันไม่มีแล้วนะคะ นี่กบก็บอกสามีกบอยากได้มาก เราซื้อเสื้อเหมือนกันไหมอะไรแบบนี้บอกสามีว่าซื้อเสื้อเหมือนกันไหมสามีก็บอกโอเคโอเค แล้วทีนี้ราคามันก็ดีมากเลยเพื่อนๆจ๋าอ่า นี่คือที่เราที่กบสั่งไปนะคะ เห็นไหมคะ ของผู้หญิงนะคะ ก็คือสิบเก้าเหรียญนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็ของผู้ชายที่กบสั่งไป สิบเก้าเหรียญเหมือนกันนะคะ ของผู้ชาย แต่ทีนี้เสร็จราคาจริงเท่าไหร่ ผู้หญิงราคาจริงมันยี่สิบเก้าเหรียญเพื่อนๆ เกือบสามสิบเหรียญนะคะเพื่อนๆจ๋า จริงๆแล้วราคาเกือบสามสิบเหรียญของผู้หญิงนะ ส่วนของผู้ชายสามสิบสามเหรียญนะคะเพื่อนๆ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า ก็คือลดไปเยอะเหมือนกันน่ะ ก็คือแบบกบก็แบบดีใจที่แบบว่ากบกดทันน่ะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าตอนนี้ราคามันเท่าไหร่เดี๋ยวกบจะ search เดี๋ยวกบจะเช็คให้เพื่อนๆดูตอนนี้เลยนะ กบจะเช็คให้เพื่อนๆสดๆเลยนะ ว่าราคาตอนนี้มันเท่าไหร่นะ นี่ก็คือสดๆเลยนะคะ กบก็ search คำว่า Puma นะ ในแอปของเขามันก็ขึ้นมาเนี่ยค่ะ นี่คือเสื้อของกบที่กบสั่งไปนะ ตอนนี้มันเป็นราคา สามสิบสี่จุดเก้าเก้า อ่าฮะกบดีใจมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าที่กบได้แบบว่ากบกดสั่งในราคา สามสิบสี่เหรียญนะ เหลือลดเหลือสิบเก้าเหรียญก็คือ ก็ถือว่าลดไปสิบ สิบสี่เหรียญน่ะ ก็ถือว่าลดเยอะน่ะ กบก็เลยแบบว่าเออดีใจ แบบดีใจพอพอผ่านไปไม่นานนะ มันก็ขึ้นมา สามสิบสี่ เหรียญเหมือนเดิม <laughs> กบก็ตื่นเต้นที่ได้ราคาถูก กบก็คิดว่าจะเป็นของขวัญคริสต์มาสสำหรับกบกับสามีนะคะ เพราะว่าปีนี้กบก็อย่างที่บอกกบไม่ได้ไม่กบก็ไม่ได้คิดว่าจะจะได้อะไรแล้วนะ <laughs> เพราะว่าไม่คิดจะซื้ออะไรแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นอของขวัญคริสต์มาสสำหรับเราสองคนเลยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆกบขอบคุณมากๆนะคะ ที่มารับชมการรีวิวเสื้อของกบนะคะ แล้วก็พูดคุยเรื่องการ สั่งของออนไลน์นะคะเพื่อนๆมันเกิดมันอาจจะเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นกับเพื่อนๆก็ได้นะ แต่ว่าคือกบก็อยากจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็แชร์ประสบการณ์นะคะ ว่ามันมันมันเกิดขึ้นกับกบครั้งแรกเลยนะกบก็ตกใจนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆกบขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมรับฟังกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ เพื่อนๆรักษาสุขภาพนะคะรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ กบให้เพื่อนๆดูต้นคริสต์มาสกบกบอยู่กัน ก็คือมารีวิวข้างๆต้นคริสต์มาสเลยนะคะ โอเค กบไปแล้วรักเพื่อนๆค่ะ